สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับบิงอีกแล้วนะคะ หรือ Little Boss แห่งบริษัทวธูธรนั่นเองค่ะ ขอบอกเลยว่าหายหน้าหายตาไปนานวันนี้นะคะ เราจะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆ หรือว่าปัญหาที่ทุกคนน่ะเหมือนอยากสร้างแบรนด์แต่ว่านึกไม่ออกว่าแบบจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับกลุ่มที่เพิ่งเริ่มต้นทำแบรนด์ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย หรือว่าไม่มีไอเดียอะไรเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบปัญหานี้กันค่ะ คือแนะนำให้ถามตัวเองก่อนว่าชอบอะไร อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ด้านไหน หรืออยากผลิตสินค้ากลุ่มไหนนะคะ ซึ่งถ้าเรามี point ตรงนี้เราก็นำ point ตรงนี้ค่ะ มาคุยกับที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์ที่บริษัทวธูธร เขาก็จะแนะนำสินค้าที่เป็นสูตรมาตรฐานให้ลูกค้าได้ลองสั่งซื้อสินค้าทดลองนะคะ กลับไปใช้ก่อน พอหลังจากใช้แล้วอ่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันตอบโจทย์กับเราจริงๆอ่ะ รู้สึกว่าใช้แล้วมันเห็นผลอ่ะ อยากที่จะสร้างแบรนด์ต่อ ก็ติดต่อกลับมาหาเรานะคะ เราก็จะดำเนินการเสนอแพ็กเกจด้านการสร้างแบรนด์สำหรับกลุ่ม starter นะคะ ให้ลูกค้าได้ไปลองดูก่อนว่าไอ้กลุ่มนี้มันแพ็กเกจเนี้ยมันคุ้มกับที่ลูกค้าจะจ่ายไหม ซึ่งเราก็จะมีแพ็กเกจออกมาอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเรื่อยๆค่ะ ก็สำหรับการเตรียมงบในการสร้างแบรนด์นะคะ สัดส่วนที่จะต้องมีเลยนะคะ ขอแบ่งใหญ่ๆเลยแล้วกันเนาะสองแบบนะคะ ก็คืองบในการผลิต อีกส่วนหนึ่งคืองบของการตลาด อย่างงบการตลาดนะคะ ก็อย่างเช่นค่าปล่อย ad อีกส่วนหนึ่งคือการทำให้ทุกคนรับรู้ถึงแบรนด์เรา นั่นก็คือการจ้างอินฟลูเอนเซอร์เนาะ ที่ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าอินฟลูเอนเซอร์เขามีอิทธิพลต่อการซื้อขายมาก แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยงบการตลาดที่ขาดไม่ได้คืองบของการออกแบบค่ะ ออกแบบในที่นี้ก็คือออกแบบพวกแบนเนอร์หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าป้ายโฆษณา คือมันมีแอปสองแอปอะคือแนะนำมาก แอปแรกคือแอปสีแดงตัว P หรือที่เรารู้จักกันเลยก็คือ Pinterest แอปเนี้ยเป็นแอปที่เราจะไว้ใช้เหมือน search หาว่าเฮ้ย inspiration ของเราเราอยากให้หน้าตาแบรนด์เราออกมายังไง ซี ไอ เป็นแบบไหน Mood and Tone เป็นยังไง ส่วนแอปที่สองนะคะ คือแอปสีฟ้าตัว C หรือว่า Canva Canvas ที่ทุกคนเรียกกัน แอปเนี้ยถามว่าเสียตังค์ไหม มันมีทั้งฟรีและเสียตังค์ มีข้อดีคือเราสามารถออกแบบได้ทุกแพลตฟอร์มเลย แอปเนี้ยแค่กดจิ้มว่าอ่าขอโพสต์ลง ไอ จี เขาก็จะ gen มาให้แล้วว่าขนาดเท่าไหร่แล้วเราก็นำรูปนั้นไปแต่งได้เลย คือแอปเนี้ยตอบโจทย์ที่สุด จริงๆอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่ามันมีข้อระวัง คือเรื่องของการที่เราไปเอา inspiration หรือแรงบันดาลใจอะไรก็ตามอ่ะมาจากแบรนด์อื่น หรือดูจาก Pinterest อ่ะ ข้อห้ามที่สำคัญเลยคือห้าม Copy อย่างที่บอกไปถ้า Copy คือไม่ได้โดนแต่ว่าเราไม่มีจุดยืนในแบรนด์ของตัวเอง แต่เราจะโดนไปถึงเรื่องชั้นศาลกฎหมายหมายศาลอะไรนะคะ อาจจะมาถล่มที่บ้านคุณได้นะคะ แต่สำหรับลูกค้านะคะที่รู้สึกว่าเออการที่ฉันต้องไปหาแบบว่านู่นนี่นั่นรู้สึกมันยุ่งยากอ่ะ จะบอกว่าบริษัทเราอ่ะมี Service ละกันเนาะที่ช่วยในการ support ลูกค้าด้านการตลาดอย่างเช่นงานออกแบบ banner งานถ่ายรูป pack shot สินค้า งานรีวิววิดีโอต่างๆนะคะ อันนี้คือบริษัทวธูธรมี support ลูกค้าเหมือนกัน คืออันนี้คือแวะขายของนิดนึง เบื้องต้นอะอยากให้ทุกคนวางแผนก่อนขายแล้วกันเนาะ คือเหมือนเราต้องเซตไว้ก่อนว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้มันอยู่ในกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนกันแน่ เพศ อายุ ที่ตั้ง มันส่งผลไปถึงราคาขายด้วยอะราคาขายปลีกอะถ้าเรารู้ target ของกลุ่มลูกค้าที่เราจะขายอะเราจะตั้งได้ง่ายมาก เรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็ได้เนาะว่าเวลาลูกค้าจะสร้างแบรนด์อะเขามักจะเลือกโรงงานจากการที่มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า โรงงานนั้นมีมาตรฐานไหม สามารถเข้ามา visit โรงงานได้หรือเปล่า การเข้ามา visit โรงงานนะคะคือเหมือนกันที่ว่าเขาเหมือนคอยมาตรวจสอบแล้วกันเนาะว่าแบบเออมีที่ตั้งอยู่จริงหรือเปล่า มีแหล่งผลิตที่เป็นของตัวเองเลยหรือเปล่า คือก็เรียกได้ว่ามันรวมอยู่ในความเชื่อมั่นและก็มาตรฐานของการเลือกโรงงานเหมือนกัน อ้อแล้วก็ลืมเลยอีกข้อหนึ่งสำหรับการเลือกโรงงานคือ เวลาเราเข้าไปคุยกับฝ่ายขายหรือที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์อย่างเงี้ย เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าถูกจริตไหมอะไรอย่างเงี้ย คือคือให้นึกถึงแบบเวลาเราแบบไปร้านเสริมสวยละกัน ร้านเสริมสวยมีเยอะมาก แต่ทำไมเราสามารถที่จะแบบเฮ้ยไปร้านนี้เปลี่ยนสีผมร้านนี้ดีกว่า เป็นเพราะว่า เราถูกจริตกับร้านไหนมากกว่า ถ้าเราถูกจริตกับร้านนั้นอะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมาที่เนี่ย ฉันคุยกับที่นี่แล้วฉันรู้สึกว่าเออฉันได้อะไรที่แบบว่ามันครบถ้วนอะเขาดูแบบ take care เราตลอดเวลา มีปัญหาอะไรคือตอบเราตลอดเวลาเนี่ยก็คือเหมือนเหมือนเป็นการถูกจริตอีกอย่างหนึ่งละกัน โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะ ก่อนจบลากันไปนะคะ ก็อยากฝากถึงทุกคนที่รู้สึกว่าอยากสร้างแบรนด์ อยากมีแบรนด์เพื่อที่เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ คือไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้ เราต้องบอกกับตัวเองก่อนเลยว่า เราสร้างมาแล้วเราจะขายได้ไหม คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรพูดว่าฉันจะขายได้ไหมอะคือเราต้องพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยสร้างแบรนด์ออกมาแล้วคือมันต้องขายให้ได้อะคือการที่จะขายให้ได้มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะว่าเราทำออกมาแล้วเราเชื่อมั่นในสินค้าเราขนาดไหน แต่ก็อย่าลืมว่าการตลาดเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เชื่อมั่นในตัวเองแล้ว ในแบรนด์ตัวเองแล้ว เราต้องมีการตลาดที่มาคอยช่วยให้แบรนด์มันเดินหน้าต่อไปด้วย สินค้าเราถึงจะไปได้ไกลมากกว่าเดิม วันนี้ก็ถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่บิงเอามาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ ที่อยากเริ่มต้นสร้างแบรนด์ มีความคิดอยากสร้างแบรนด์มาให้ทุกคนได้ลองฟังกันนะคะสำหรับใครที่อยากสร้างแบรนด์นะคะ เราจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะคะ ก็จะมี ไลน์ ไอ ดี เบอร์ติดต่อและที่สำคัญสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ wathoothorn ดอท คอม นะคะ จะมีบทความต่างๆนะคะ เกี่ยวกับมือใหม่ด้านการสร้างแบรนด์ เทรนด์ในตอนนี้ หรือว่าการตั้งชื่อ การตั้งราคาสินค้าต่างๆนะคะ ในนั้นจะมีความรู้ให้ลูกค้าได้ลองอ่านกันหมดเลยนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ใครที่อยากจะโทรเข้ามาปรึกษาก็คือโทรเข้ามาได้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย